สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับพบกับ OverclockZone ที วี ในส่วนของการแกะกล่องการ์ดจอนะครับวันนี้ผมมากันสองคนผมนายไอซ์ครับ
ผมนัทมิสเตอรี่ครับ
ผมอยากจะรู้ว่า
ครับ
ผมรีวิวการ์ดจอเนี่ยปกติเป็นผมคนเดียว
ครับ
มาทำไมครับ
เอาเอาแบบเป็นทางการเลยนะครับ
ใช่
ว่าง
ว่าง
ครับ
แล้วมาเนี่ยก็นั่งแอบนี่แกล้งสักหน่อยดีไหมเนี่ย กางเกงตัวเดิม
<laughs> ต้องแอบหน่อย
แอบไม่อะไรนั่งปิดอย่างนี้เลย
ช่วง ช่วงนี้ช่วงนี้หิว
มีคนแซว
บอกเอาห่อหมกมากินด้วยเหรอ
บ้าจ่าง
จริงๆแล้วจริงๆจริงๆแล้วผมผมไม่ไม่ค่อยกินห่อหมกเท่าไหร่
มางี้ มาเป็นเนินมาเลย อ่า
กินแหนม
น่ะแหนมต้มจิ๋ว
ครับ แหนมตุ้มจิ๋วร้านเจ๊แป๋วหน้าปากซอยอ่ะ
ทำไปเล่นไป
<laughs> นี่
เหมือนจะติดมาด้วยเหมือนกัน
นั่งระแวงกันเลยทีเดียว วันนี้วันนี้คุณไอซ์มีอะไรมาครับ
เป็นการ์ดจอเหมือนเดิม
ครับวันนี้วันนี้ผมมานั่งดูอ่ะผมให้เต็มที่เลยครับ
นะครับ เอานั่งดูนะ
นั่งดู
อย่าซนนะ
ครับ
ไหนเฉยเฉยเฉยเลยนะ
นิ่งเลย
อ่าวันนี้ครับเป็นการ์ดจอจากทาง
ครับ
Gigabyte ในรุ่น จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ WindForce เป็นรุ่นพิเศษทำการ Overclock มาจากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับความแปลกใหม่ความดุดันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากที่ตัวการ์ดก่อนอ่านี่หน้าตาตัวการ์ดเป็นแบบนี้คุณนัทครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ทำไมมันมาหือมาขนาดนี้ครับ
มันอลังการมาก
ครับ
มันเป็น WindForce ซึ่งเป็นตระกูลที่ Overclock มา
อารมณ์
แล้วแถมยังเป็นรุ่นหกแปดศูนย์ด้วย
โอ้โห
อ่าสนั่นตระการตึก
ครับ
สุดตึกสุดติ่งสุดตลิ่งทางชันอะไรของเขาอะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะวัดความยาวของตัวการ์ดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ
อ่า ให้ผมถือให้ไหมผมถือให้ไหมโอเคนะ
ตัวการ์ดได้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  ตัวการ์ดค่อนข้างหนัก
โอ้โหหนักใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลย
แหลมนะอ่า
อ่ะ
ถือไว้
เห็นไหม โอเค
เห็นไหมมันลำบากไหมวัดครับ
วัดอะไรครับ
ความยาวของตัวการ์ดนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดเซน
ยี่สิบแปดเซนนะครับ
ยี่สิบแปดเซนติเมตร
ครับ
อันนี้รวมถึงชุดระบายความร้อนด้วยอ่าความยาวของตัวการ์ดว่ากันไปแล้ว
อืม ครับ
ถือว่าอย่างนี้ไหมไหวไหม
ถ้าจะเมื่อย
อ่างั้นส่งมา
อ่ะโอเค
โอเคเมื่อยต่อเนื่องเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะตัวการ์ดนะครับความยาวแน่นอนยี่สิบแปดเซนโดยประมาณ
ครับ
มี heatsink ครับพัดลมสามตัวนะครับเป่าลงไปที่ชุดระบายความร้อนฟินด้านในเนี่ยเป็นฟินอลูมิเนียมเป็นสองชุดซ้ายขวาส่งถ่ายความร้อนผ่าน heat pipe นะครับ heat pipe มีทั้งหมดด้วยกันสามเส้นนะครับด้านข้างตัวการ์ดครับ เป็นไงครับ
ครับ
สุดๆ เพราะมันต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งถึง สาม สล็อต
สามสล็อตเลยทีเดียว
นี่ สาม สล็อตชัดเจน
โอ้โห
นะครับ ความหนาแน่นอน
ครับ
มันต้องมีน้ำหนัก
ฮะ
ที่หนักมากเพราะว่าชุดระบายความร้อนมันใหญ่
ครับ ใหญ่อ่าใช่
นะเห็นไหมครับฟินระบายความร้อนเป็นอลูมิเนียม
ครับ
อ่าด้านข้างจึงต้องมีนี่เลย เป็นแผ่นเหล็กดามเอาไว้
อ๋อ
เพื่อรับน้ำหนักแล้วก็ไม่ให้ตัวการ์ดเนี่ยงอ
ครับ
นะครับมีโลโก้ Gigabyte นะครับ
ชัดเจนเลย
อ่าปลั๊กไฟเลี้ยงที่ต้องการ
ครับ
ขอเป็น หก pin หนึ่งหัว
ครับ
แล้วก็ แปด pin อีกหนึ่งหัว
อืม
นะครับอยู่ด้านท้ายของตัวการ์ดเช่นเดิม ด้านหลังครับ
ครับ
เป็นแบบนี้ พี ซี บี สีอะไรคงไม่ต้องบอก
ครับ
นะครับเพราะ Gigabyte เขาใช้สีฟ้าครามน้ำทะเล
ใช่ครับ สีเอกลักษณ์ของเขาเลย
อ่า ใช่แล้วนะครับ ดูเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Gigabyte แน่นอน
ครับผม
มีเม็ดแรมวางอยู่ด้านหลังทั้งหมด แปด เม็ด
ครับ
ด้านหน้าอีก แปด เม็ด
รวมกัน
รวมกันเป็น สิบหก เม็ด
ครับ
นะครับ ความจุของแรมตัวนี้อยู่ที่ สี่ กิก
โอ้โห
แน่แน่นๆเลยเป็นแรมแบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า
สนั่นนะ
นะ interface ในการเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ นะครับ นี่ครับของ interface ตรงนี้แน่นอน สี่ way เอส แอล ไอ ใครซื้อ สี่ ตัวก็ แปดหมื่น ครับ โดยประมาณ จัดไป ด้านหลังครับ เห็นไหมครับว่ามี heat pipe สามเส้นนะและที่แน่นอนก็คือชุดระบายความร้อนเนี่ยเลยออกมาประมาณสักสองเซนติเมตรได้ ชุดภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดเป็นแบบ หก เฟส
ครับ
นะครับ แน่นอนเทคโนโลยี Ultra Durable ของเขา C เป็น C อ่าอะไรนะ Solid Capacitor
อืม
นะชุดภาคจ่ายไฟต่างๆเป็น Solid Cap หมดทุกอย่างเลย
ครับ
นี่ด้านนี้จะเห็นชัดเลยว่าเป็น C Solid อ่าโอเค Back ไอ โอ Panel นะครับหรือว่าส่วนที่เชื่อมต่อกับมอนิเตอร์ต่างๆอ่าเริ่มแรกครับ
ครับ
ดี วี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ต
อืม
ดี วี ไอ ไอ อีกหนึ่งพอร์ต
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่เป็น
ครับ
Gold Plate หรือว่าชุบเคลือบทอง
อืม
สุดท้ายคือ ดี พี Display Port Size ปกติ
โอ้ ถือว่าครบนะครับ
ครบถ้วน สี่ จอได้เลย
ใช่
อ่าด้านบนก็จะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อน
อืม
อ่ะ ถามว่าเมื่อยไหม
อ่า เมื่อยไหม เมื่อยไหม
แน่นอน
ทำไมเราไม่เอากล่องวาง
ผมก็ไม่เข้าใจว่า
แล้วก็ เราก็วางบนกล่องแล้วก็
ทำไมไม่เอากล่องลงก็ได้ แล้ววางบนโต๊ะเหมือนที่เคยเคยทำ
เออ เออ
คือเวลาทำงานเนี่ยเราต้องทุ่มเท
ต้องทุ่มเท
นะครับ เพื่อให้คนดูได้รู้ถึงความที่เราทุ่มเท
อ๋อ ความตั้งใจของเรา
ใช่ผมยอมเมื่อยนะ
นะครับ
ผมยอมเมื่อย
ครับ
จริงๆผมซ่อมรถมาวันนี้ผมเหนื่อยมาก
อืม
ผมยอมเมื่อย
วางตรงนี้ก็ได้ เออ
<laughs> เออ ตามนั้น
แน่ เห็นไหม
อ่า ความพิเศษครับคุณนัท
ครับ
การ์ดตัวนี้ทำการ overclock มาแล้ว core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
โอ้โห
คือโอมาแล้ว พันกว่า พันเกือบ
โอ้มาจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
โอมาจากโรงงาน
อืม
และแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเย็นและเงียบ
เย็นและเงียบใช่ไหมครับ
ที่สำคัญครับ ชุดระบายความร้อนเป็นแบบ Direct Touch from จี พี ยู
อื
คุณคุณไหมครับ
ม
Direct Touch จริงๆมีหลายยี่ห้อทำ Direct Touch ออกมา
ครับ
ครับ Gigabyte เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อื ม
Direct Touch คืออะไร อ่าฐานของตัวชุดระบายความร้อนเนี่ยแปะกับตัว
ครับ
จี พี ยู เลย
อืม
นะครับ แล้วก็ผ่าน heat pipe เลย
อืม
แน่นอนแหลม
ครับ
แหลมไหม
แหลมเป็ด
อืม
ครับผม
นะดูจะงงๆนิดๆ
อ่า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ครับ เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไปดู bundle กันก่อน
อ๋อ ดู bundle กันก่อน
ใช่
อ่า รื้อกล่องเลย
หรือกล่อง
เดี๋ยวผมถือให้
อ่ะถือถือไว้นะ
อ่า ครับ
โอเค
อ่าผมถือให้นะ
โอเค
นะ ผมถืออยู่
ปล่อยเขา
ว่าไง
เอ๊ะทำไมมันเบาๆ
เอ๊ะ
อ่า
อ่า
bundle ครับผม อย่างแรก แผ่น Driver Software สายที่ทำการแปลงไฟจาก Molex สี่ pin เป็นนี่เลย หก pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัว Molex สี่ pin เป็น พี ซี ไอ แปด pin หนึ่งหัว อ่า ใครมี Molex ก็ใช้ สอง เส้นนี้แปลงได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ power เดี๋ยวนี้มันจะมี หก pin กับ แปด pin มาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
สบายเหลือๆ
ติดมาในตัวแล้ว
ใช่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราประกอบลงชุด test bed เลย อ่า โอเค ไม่มีอะไรมากครับ
ครับ
เสียบให้ตรงสล็อต
อ๋อ
นะครับ
ระระวังอย่าไปเสียบสล็อตเล็กๆอันนั้นนะ
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ตีมือแตกเลยนะ
ครับ
อ่า กดลงไปครับ
สล็อตนี้เราต้องเลือกไหมครับว่าต้องเป็นอันแรกก่อนหรืออันไหนก่อน
อ่า
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ก็ดูสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่ามันเป็น สิบหก เอ็กซ์ ไหมเป็นแปด
ครับ
เอ็กซ์ ไหม
อืม
นะครับ แค่นั้น
ครับผม
ตัวนี้ครับคุณนัท
ครับ
ในการติดตั้งปลั๊กไฟเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ข้อสังเกตมันมีอยู่
อ๋อมีข้อสังเกตใช่ไหมครับ
เวลาเราเสียบเนี่ย ควรจะเสียบปลั๊กที่เป็นชุดใหญ่ก่อน
ครับแปดพินใช่ไหมครับ
ใช่ คือ แปด พินเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็จับดีๆครับ
ครับ
จับแน่นๆใช่ครับ
ต้องแน่นใช่ไหมฮะ
แล้วก็นี่ครับ ห่างมันออกอย่างนี้
เพราะว่ามันจะติดเขี้ยวมันใช่ไหมฮะ
ใช่ มันจะติดเขี้ยวมันนะครับ แล้วก็กดลงไป
อืม
อ่า เนี่ย ใส่ได้นะ ยังไม่ได้
แป๊กไหมแป๊กไหม
แบ็คแล้ว อ่า โอเคเรียบร้อย
แป๊กนี่ลงล็อกหรือว่าแผ่นไอ้นั่นมันหัก
ไอฟินหัก <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็หก pin อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน ห่างออกมาห่างออกมาสักนิดนึง ให้มันห่างแบบนี้ เพื่อขาจะได้ลงได้
ครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อย เป็นอันเสร็จนะ
ก็ง่ายๆ คือก่อนเสียบนี่ก็ต้องทางขาทางขาก่อน
เจ๊ทางขา
ครับ
ทางขาให้เป็นรูปตัว เอ็ม อ่า เรียบร้อย ปลั๊กตัวสุดท้าย
เรียบร้อยแล้ว
เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบแล้ว
เสียบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรื่องเสียบเสียบทางทางนี่คุณถนัดเลยใช่ไหมครับ
ทันนะ
อืมผู้เชี่ยวชาญในด้านเรื่องนี้นะครับ
คุณก็ใช่ย่อย
อ๋อ จะบ้าเหรอ
เอาเปิดเครื่อง
อ่า เปิดเครื่อง
อ่าเมนบอร์ด
ปุ่มไหน
ASRock นะครับ แซด เจ็ดสิบเจ็ด Extreme
นาย
ไหน
อ่า ต้องขอบคุณทาง ASRock ด้วย
ขอบคุณ ASRock ด้วย Power Supply ครับ G-View
ครับผม
นะครับ ซี พี ยู Intel
ครับผม
Hard Disk Western Digital
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าใครไม่รู้ว่ารุ่นไหนบ้างก็ย้อนกลับไปดูที่เทป Test Bed
อ่า เราเคยรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อไม่นานมานี้
ครับผม
นะครับ
อ่า ลืมขอบคุณแรม
ขอบคุณแรมครับ
บาสโนวา
อ่า
นะครับ เราไปเด็ดมาจากบ้านเขาโดยโดยตรงเลยทีเดียว
แรมแปดกิก
ครับผม
สี่กิกคูณสองเป็น Dual Channel
ครับ ฮะ
นะครับ Kingston HyperX
ครับผม
นะครับ
อ่า
มาแล้ว
มาเรียบร้อยแล้ว
นะ
อ่ะ เรามาลองอะไรกันก่อน
คุณจัดมาเลย
ตัวใหม่เลยเนาะ
ตัวใหม่เลย
ทรี ดี Mark สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
นะครับ ทรี ดี Mark สิบเอ็ด ทรี นี่เลขสามภาษาอังกฤษ
อ่า ครับ
Mark ภาษาอังกฤษสิบเอ็ด
ครับ
ภาษาไทย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ทรี ดี Mark สิบเอ็ด
อ่าก็ไม่ได้
ถูกไหม ก็ไม่ได้
ก็ไม่เข้า
อ่า
คือมันต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันจะต้องพูดอะไรยังไง
ครับ
นะครับทำไมถึงถามว่า สาม ดี Mark
สิบเอ็ด
ทำไมต้อง สิบเอ็ด
อ่า
ก็ทำไมอ่ะ
เอ๊
อ้าวจัดมา
อ่ะ มาแล้ว เอายังไงดี
ที่ ก็ที่โหมด basic เลยง่ายๆนะครับแต่แต่ปรับเป็น
เบสิกง่ายๆ soft ๆแล้วก็
Extreme หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
แค่นี้
แล้วก็ run ที่ Full สาม ดี Mark
ครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็กด run ไปเลย
soft ๆอ่า
ไม่ต้องไป Advanced อะไร
กดละ
ครับ
please wait
Please wait แปลว่า
รอหน่อย
รอนิด
อ่า เข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตา สาม ดี Mark สิบเอ็ด
ใช่
นะครับ หลายคนอาจจะอ่านจากหน้ารีวิวไม่เคยเห็นหน้าตาตอนมันมันรันไปว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เราก็จัดให้เห็นเป็นฉากๆเลย
อืม
อ่า เราไปดูกัน รายละเอียดเป็นไงบ้างครับคุณไอซ์
รายละเอียดเอาแน่นอนอยู่แล้วครับ หกแปดศูนย์
นี่
ทำได้ดี
สนั่น
อ่า ความลื่นไหลก็ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
รวมกับสเปคที่เราจัดไว้แล้วเนี่ย
ไม่มีงึกงึกงักแน่นอน
สนั่น
ครับ
เคยมีคนคอมเมนต์มาว่า
ว่า
ถ้าเราใช้ power ลูกนี้ กับการ์ดจอตัวใหญ่ๆ
ครับ อ่า
ต้องดับแน่นอน
ครับ
ดูซิจะดับไหม
ครับ
ครับ ฉากเมื่อกี้เป็นไง
เนียนเลย
ลื่นไหลดี
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ที่เห็นกระตุกกระตุกแบบนี้
อ่า
ไม่ต้องตกใจครับ
ครับ
เป็นปกติของฉากนี้
อ๋อ ฉากยากว่างั้น
ซึ่งมันจะกิน อ่า สเปคนิดหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา ลองดูแล้วฉากนี้เป็นฉากที่เน้นในเรื่องของ Object
ครับ
อ่า Micro Architecture ต่างๆโอ้โห
นี่ โอ้โห
คือเป็นโครงสร้างเล็กๆน้อยๆของตัวฉาก
นี่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใบไผ่เล็กๆ น้อยๆ
ครับ
นะครับ มันแสดงผลออกมาได้ดีทีเดียว
ครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นนอกเหนือจากใบไผ่แวบๆนะครับ
เห็นอะไรอะครับ
ใบกัญชาครับ
ไม่มีครับ ผมว่าน่าจะเป็นใบกระท่อมหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ
เห็นข้างหน้าเห็นได้ว่าข้างหน้ามีการแตกมีการหล่นยังไม่พอ ข้างหลังยังมีการมีแตกหล่นอีกเห็นไหม
ไกลๆนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ คือทุกเม็ด ไม่ว่าจะใกล้จะไกลจะตื้นจะลึกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีการเคลื่อนไหวหมดทุกอย่าง มีแสงไฟมาด้วย ณ ขณะตอนที่เทสอยู่
ครับ
นะครับ ผมตะกี้ลองเอาหูไปเนี่ย
อ่า
ผมบอกตรงนะ
ว่า
พัดลมเนี่ย ของตัวการ์ดจอเนี่ย
ฮะ
เงียบมาก
ไม่มีเสียงเลยนะ
มันมีน้อยมาก คือตอนนี้ผมเทียบระหว่างเสียงของพัดลม heatsink การ์ดจอ
ครับ
กับตัว heatsink ซี พี ยู เนี่ย
ครับ
ซี พี ยู ดังกว่า
ดังกว่าใช่ไหม
จริงๆ
ไอเสียงที่ผมได้ยินนี่คือเสียงของ Heatsink ซี พี ยู ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ heatsink พัดลมเอ่อ heatsink การ์ดจอแทบจะไม่ได้ยินเลย
เงียบ
จริงๆ เงียบมากๆ ถ้าอยู่ในเคสก็หายห่วงครับ
ครับ
เงียบกริบ
ไม่ได้ยินเลย
ดีมากครับ คะแนนออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ ถือว่าน่าพอใจ
อ่า
จอ
ตัวเลขตัวเลขออกมาอยู่ที่ X สามห้าสามเก้า
ครับ
X ก็คือในโหมดที่ performance ที่สุด
อ๋อ
Extreme นั่นเอง
ครับ
อ่า นะจ๊ะ
อ่า
คะแนนตรงนี้
ครับ
test ออกมาแล้วเราอยากให้เห็นแค่ว่า คร่าวๆแล้วในการทดสอบเนี่ย
ฮะ
มันออกมายังไงในช่วงระหว่างการ
ครับ
test
ระหว่างการ test ตัว benchmark ใช่ไหมฮะ
ความลื่นไหล
ฮะ
มีกระตุกไหม
ครับ
กระตุกยังไง
ครับ
frame rate เท่าไหร่
ครับ
อ่า เพื่อที่ว่าจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วกว่าที่จะได้ผล test ออกมาแต่ละอย่างเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ง่าย
ไม่ง่ายครับ
นะครับ ปกติเราจะเห็นแค่หน้าเว็บรีวิวถูกไหม
ใช่ เป็นชาร์ตมา
เป็นกราฟ เป็นชาร์ตมา
ใช่ใช่ครับ
เป็นตัวเลขนะครับ
อืม
กว่าจะได้ออกมาเยอะๆเนี่ยไม่น้อยนะครับนั่งนั่ง test กันเนี่ย
ไม่น้อยครับ
ไม่ใช่นั่งเทียนนะ
ครับ
ไม่ใช่นั่งเทียนนึกตัวเลขเอ๊ะ
นั่งเทียนนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่หวยนะครับ มานั่งใบเลข
ใช่ นะ
<laughs> อ่า
ก็ตามนี้ครับคร่าวๆสำหรับกราฟตัวนี้
ครับผม ครับ
อ่า
ในส่วนของรีวิวครับคุณไอซ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
นะครับ เข้าไปอ่านเหมือนเดิมกันได้ บททดสอบก็จะโหดกว่านี้
อ่า
นะครับ ครบถ้วนกว่านี้
ก็เหมือนปกติเลยก็คือมีการ test ทุกโปรแกรม
ใช่ ใช่ครับ
test อุณหภูมิ
ใช่
อัตราการกินไฟ
ครับ
นะครับ อย่าลืมนะครับ หกร้อย วัตต์เอาอยู่
เอาอยู่นะฮะ
ใครบอกเอาไม่อยู่นะครับ
ครับ
เอาอยู่นะครับ
ครับ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณทาง Gigabyte นะครับ
ครับผม
ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้พรีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกัน
จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ WindForce
ใช่ครับ เร็วๆนี้ก็เจอกับรีวิวนะครับโดยโซนคอนของเรา
แน่นอน ซอกอน
ใช่ครับ ก็วันนี้ผมลาไปก่อน
ลากันไปก่อน
นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ